กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายกันเบิดกันสุขุสุคน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนแลงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมาย้ายสังกะสีหรือแผ่นฮาโลซิ่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมาย้ายกันตอนนี้พี่น้องเนาะ ก็สิย้ายไปทางเฮือนบ่าวเก้าแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้านสังกะสี เพราะว่าเอาไว้จังซี่ย้านมันก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เลยทางบ่าวเก้าก็สิมาย้ายกันตอนแลงๆ กับสาวลื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่หลายยายห่าง ไปทักทายสบายดีทางสาวลื่นกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย
เอาไปได้บ่
และพี่น้องเอ้ย จักสิเอาไปได้หรือบ่ละ ลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้า เปิดประตูเข้าก่อน อึบ กล้องก็ โอ้ย กล้องสะบัดแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ให้ทางสาวลื่นเป็นมือกล้องให้บัดนี้ สบายดีสาวลื่น
โดย สบายดี
โดย สบายดีลูกหล่ะ
สบายดีว่ะ
สบายดี
ป้าลุงซะ ซั่นละมา บาดนี้สาวลื่น ลองเบิ่งก่อนบาดนี้ ข้อยว่าสิเอาไปได้อยู่บ่ผู้เดียวบาดนี้เนาะ
ได้อยู่บ่เนาะ
ถ้าบ่ได้ก็สิหาคนแถวใกล้นะมาซ่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
เด้ตาล
ทางใดเด้ เพิ่นมาอยู่บ่เนาะ เอามาไอ้ตาลมาแน่ มานี่ เอา ขอแฮงแน่ ขอแฮงแน่ <laughs> อย่าซื้อเอ็มร้อยกินดอก <laughs> กะทางไอ้ตาลเพิ่นฮ้องบ่อนเฮือนใกล้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาเฮ็ดซ่อยสาวบัว
ถ้าแป๊บหนึ่งเพิ่นว่า อย่าออกไปลูกไป เจ้าไปถ่านำอ้ายพุ้นไป
ย้ายไปเฮือนก่อนพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้ซื่อย้านมันก่งพี่น้องเนาะ
มันดุ้งเด้
ย้านดุ้ง ย้านก่ง ย้านงัวโคมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าต้องไว้เรียบร้อยก่อน
เอาไปไว้อยู่ตารางเฮือนใหม่พุ้นแหละเนาะ ซ้ำได้มุง
แม่น
จักมื้อใดสิได้มุง ถ้ามันโซล่า
ถ้าไม้โซล่านำแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่าวเก้าก็ได้ไปเฮ็ดเลขบัญชีไทยก็แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่าวเก้าสิได้เอาขึ้นทางหน้าช่องนำแน่พี่น้องเอ้ย
เอาไปไว้
เข้าไปพุ้นละ ข้างในเลย
ไว้ตารางเฮือนพุ้นละ เฮือนใหม่
เอาไปทีละแผ่นเนาะ
ถึก
แผ่นเดียวนี่นะ เอาทีละสองก่อนเนาะ ทีละสองแล้วเนาะ
สามแล้วเป็นหยัง
สามเลยบ่ ว้าว เพิ่นทีละสามแล้วเพิ่นว่า สบายดีอาจารย์
สบายดีอ้าย
สบายดีคือเก่า
โดย ทางอาจารย์เพิ่นก็หายหน้าหายตาไปแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ หาก็มาเลาะนี่แหละ
หาก็มาเลาะบ่
แม่น
โอ้ย พอดีเลยพี่น้องเอ้ย
มาเลาะ เจ้าคือมาเลาะถึกช่วงแท้
ພໍດີອ້າຍເພິ່ນກໍມາແລ້ວ ພໍດີແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍເຫື່ອຂໍແຮງເພິ່ນ.
ເອົາຊ້ອນກັນສາມໂລດເນາະ.
ສາມເລີຍມາ.
ສອງຄົນເດ້.
ລອງເດີ ລອງບາດມືເດີ.
ໜາຢູ່ບໍ່?
ໜາ ໜາ ໜາເນາະ.
ໜາເຕີບເນາະ.
ໂອເຄແລ້ວ.
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ຊ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄແຫຼະ.
ເອົ້າ ບາດນີ້ໄດ້ເດ້ ຫາໄປປີນໜ້າໃສ່ກັນບາດນີ້ເນາະ.
ໃສ່ກັນເນາະ.
ໂອ້ຍ ໄປທາງໃດບາດນີ້ ຖອຍຫຼັງມາເລີຍ.
ຖອຍຫຼັງກ່ອນ.
ໃສ່ເກຍຖອຍໄດ້ຂ້ອຍນະ.
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ ເອົາເຂົ້າໄປທາງນີ້ໂລດນີ້.
ເອົາມາທາງພີ້ເລີຍ ມາທາງພີ້ເລີຍ.
ທາງພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາ
ຍ່າງກ່ອນບັດນີ້.
ໄປຍ່າງກ່ອນເນາະ.
ຍ່າງໄດ້ບໍ່?
ຍ່າງໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ໃສ່ກັນຍ່າງໄດ້ເນາະ.
ປີໜ້າໄດ້ ໄດ້ ເບິ່ງ ມືຫັນມາຊື້ລົດຫາ.
ລະວັງຕຳຕົ້ນໄມ້
ຕົງປັບລົດຂ້ອຍນະ.
ຍ່າງຕາມຫຼັງແຕ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ໜັກບໍ່?
ໜັກແນ່ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຍ້າຍກໍຍ້າຍໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂອ້ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຍ້າຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ເພິ່ນໃຫ້ໃຈດີເພິ່ນເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ ເຈົ້າຂອງເຮືອນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ໝັ້ນໃຈໄວ້ນະ ມັນໄກບ່ອນເຈົ້າຂອງນອນກັບປານນັ້ນ.
ເອີ ເຂົ້າໄປນີ້
ເຂົ້າໄປລ່ອງກາງນີ້.
ດຽວກ່ອນເດີ ແປັບໜຶ່ງ.
ໄກບ່ອນເຈົ້າຂອງນອນເດ້ຊັ້ນນະ ບາງທີເຂົາມາຢືມໄປເຮັດຈັ່ງໃດບາດ.
ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວເນາະ.
ຊິບໍ່ໄດ້ມຸງແລ້ວ ແຮ່ງບໍ່ມີ.
ໂອເຄ
ເອົາໄມ້ຮອງກ່ອນເດ້.
ໄມ້ມາຮອງເນາະ.
ຫາໄມ້ເຊັດມາຮອງກ່ອນ. ຮອງ
ຮອງກໍໄດ້ນະ ມາ ຢ່າມັນດຸ້ງນະ ມາເຊັດນະ. ຮະ ຢ່າມາເຊັດ ຢ່າມັນດຸ້ງ ວາງໃສ່ເຊັດຊິພື້ນຊິດີ. ເອົາມາເຊັດຮອງໃສ່ກາງບໍ່? ນີ້ໄດ້
ຢ່າມັນດຸ້ງກັນລະ.
ບໍ່ດຸ້ງເນາະ ຢ່າລະ.
ບໍ່ຮອງກໍໄດ້ຊັ້ນນະ. ມັນກໍແບບສະເໝີກັນຢູ່ເນາະ ໄວ້ແບບນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຄືຍ້ອນແສງແທ້ເນາະ. ເອົາໄປເອົາຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອັດຄລິບຫຍັງເດີ <laughs> ຍັງບໍ່ມີແນວອັດເລີຍ ອັດມ້ຽນສັງກະສີ.
ເພາະວ່າທາງບ້ານດົງແງວກັບພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຊ່ວງນີ້ກໍເບິດກະແສບ່ອນການຊ່ວຍເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັກຊິໄປຖ່າຍໃສເນາະ.
ທາງບໍ່ເກົ່າບໍ່ຈັກໃຫ້ໄປຖ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຖ່າຍແຕ່ນ້ອງໄອເດຍກໍຖ່າຍທຸກມື້ຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ກະນ້ອງນຸ່ນກະໄປເພິ່ນກໍບໍ່ເຫັນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຫັນແຕ່ເຮືອນ ຈັກຊິເວົ້ານຳຈັ່ງໃດ.
ໄປແຕ່ເຮືອນ ເຫັນແຕ່ເຮືອນ.
ຈັກຊິເວົ້ານຳເຮືອນ ເຮືອນເພິ່ນບໍ່ປາກ.
ທາງບໍ່ກ້າກໍບໍ່ກ້າເວົ້ານຳສາວເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທາງໜ້ານັ້ນກໍເຮືອນສາວບົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນແຕ່ງເສົາແລ້ວເດີ ສີມືໃຜແຕ່ງເສົາເຮືອນນີ້ ໄອ້ຕານບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນດອກ ສີມືເພິ່ນສ້າງທາງອື່ນ.
ເຫັນວ່າ
ໂອ້ ໄດ້ບໍ່?
ຈັກແຜ່ນ
ຈັກແຜ່ນ ມັນສີ່ແຜ່ນບໍ່ຫາ ຄືຫຼາຍແທ້.
ຈັກແຜ່ນ?
ກີ້ນີ້ສາມ ບັດນີ້ສີ່ ແລ້ວມັນເບິດເລີຍ. ຫັ້ນ ເບິດເລີຍ ເພາະວ່າມັນມີເຈັດແຜ່ນເດ້ ໂຕສັ້ນນີ້ ໂຕຍາວນະແປດແຜ່ນ ສອງເທື່ອເບິດເນາະ. ແປັບ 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 ໃຈເຢັນ.
โอ้นักไปสี่มันแห้งนักอันนี้เนาะ
<laughs> เจ้า4กับ3มันก็แตกต่างกันเลยเนาะ เมื่อกี้นี้ถ้าเพิ่นเอาไป3พี่น้องบัดนี้เอาไป4เลย
เดี๋ยว เอาแบบสี่ละ
อ้าวบัดนี้
เอาสี่เป็นแบบนี้
ไผสิถอยบัดนี้
ใส่เกียร์
คือเก่าบ่
บ่เก้าถอยคือเก่า
ตึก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 มันนี่เลย
พุ่นแหละ ข้อยสิบ่ย่างตามหลังเด้อบัดนี้ข้อยสิถ่ายนี่เด้อ ผู้พี่น้อง ทางสาวลื่นก็สิบ่ได้ย่างไปนำเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอามาไว้อยู่เฮือนพุ่นละ สิ
เม็ดละ 120
ย้อนกล้องเอาเนาะ ผู้ทางที่เพิ่นก็ หามาไว้ทางเฮือนใหม่พุ่นละพี่น้องผู้ เฮือนใหม่ของบ่าวเก้าสาวลื่น พุ่นละผู้ กะทางตัวสั้นกันเนาะพี่น้องเบิดแล้วยังเหลือแต่ตัวยาวได้อบัดนี้ ตัวยาวแห้งสิอ้อยยากบัดนี้พี่น้อง ว่าสิเมียนไปไว้พุ่นเฮาไว้นี่ทางนี้สูง ทางนั้นต่ำมันก็ค่อนข้างว่ามันจะดุ้งพี่น้อง เอาไว้ในกระต๊อบน้อยนี่มันก็อยู่ไกลอันนี้นะอยู่ไกลกับบ่อนนอนผู้บ่อนนอนเพิ่นอยู่ตู้ผู้บ่อนนอนบ่เก้าสาวลื่น ก็ย้านเนาะเพราะว่า สมัยนี้หรือว่าช่วงเวลานี้หรือว่าอยู่บ้านของ สาวลื่นนี่ก็มันมีคนแบบติดหืดติดยาหลายก็ย้านเพิ่นมาลักไปขายก็อยู่บ่มีแนวมุงเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีเงินได้สิซื้อใหม่ มาแล้วบ่
มาแล้ว
ไวแท้
โอ้ยคนกำใหญ่เนาะ
ข้อยบ่ได้ไปนำได้มากินนี่ข้อย เมื่อย่าง ยังกลับไปกลับมาอยู่ เบิดแล้วพี่น้อง
อ๋อแต่แขนยาวสะบัดเสียไปบ่ได้บ่นี่นะ
แผ่นยาวเนี่ยไปเทื่อละสองเด้อ
ไปเทละซองก่อนเนาะ เทละซองไวปะ
ลองดู
ลองมึงก่อนซะนะ
ถ้าบ่ไหวก็ลองเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้
พอดีบัดสร้างเพิ่นมามุงกับเพิ่นบ่ได้ย่อเลยเนาะ
แมน
จะย่อไปไว้พุ่นเลยเด้มีแต่เพิ่นจับขึ้นจับขึ้น
เอามาเอาเสียงไปเลย
โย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  ยาวได้ตัวนี้นะ6 เมตรปลายพุ่นได้นี่
โอ้
เพราะว่าทางตัวนี้สิเป็นมุงทางในพี่น้องเลยมุงทางในแบบเพื่อนชาบัวนะถ้าตัวมุงทางเกยนี่ก็สิบ่ยาว ก็สิประมาณ4 เมตรตัวมุงเกย
เบิ่ง อ๋อตัว
3 เมตร 4 เมตรแต่ถ้ามุงทางในเฮือนใหญ่นะก็อยู่6
ไก่แท้บาทเลยเนาะ
เมตรพุ่นแหละ6 เมตรปลาย อ้าวบาดนี่ตัวยาว
เจอตัวพี่บาดนี้เอ้า
เจ็ด
โอ้ยทำการจะสิบไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
ย่างพะย่างถอยหลังบาดนี่ ค่อยๆเฮ็ดเด้อเพราะว่าอันนี้มันแบบ ยันบาดได้เนาะค่อยๆแหละ พอยาวแท้นี่ บ่แม่นสิกาย ฮอดเฮือนผู้บ่จักเฮือนก็บ่ได้กว้างปานนี้ ก็คือเว้าลิ้นเนาะพี่น้อง
ตัวนี้กันเนาะวางเอาไว้ต่างหากเนาะมันยาว
แม่
หรือว่าเต็งกันวะ
เต็งกันเลยก็ได้ไอ้ เพราะว่าสร้างเพิ่นกระแทกคักแน่เนาะก่อนเพิ่นสิ ให้ซื้อจักแมตจักแมตกับพี่น้อง เต็งกันเลยก็ได้
ได้บ่วะ เอามายาพอซื้อรถไปไง
โอ้บ่ได้ได้ไว้นี่นะ มันไว้ลุ่มนี่บ่ได้
บ่ได้ปะ
ซองนี่บ่ได้บ่
ฮะ
ซองนี่
ผู้เข้าซ่องนั่นแหละยาวไปแบบนั้นสิจัก ยาวไปแบบนั้นแต่ว่าสิไว้นี่มันบ่อนเฮาไปเฮามาเด้
นี่
กลางค่ำกลางคืนมันเตะมาสิเฮ็ดจังได
โอ้โอ้โอ้
ยาวเนาะไว้ยากเนาะ
เอาวางก่อนเมียนไม้ก่อน
วางก่อนเมี่ยนอันแผ่นลบก่อนแผ่นลบนะไว้ดีๆก่อน เพราะว่าตัวนี้ยาวก็ค่อนข้างสิเอาไว้ยากแน่เนาะ และก็ก้าวเพิ่นก็เมี่ยน เด้อพี่น้องเอ้ยหกแน่ก็ ขอโทษขออภัยเพราะว่า มันมีกอหน่อไม้ในหน้าเฮือนของบ่าวเก้านี่ ใบไม้คู่ลงมาใส่ถุงมือกวดแล้วก็คู่ลงมาใส่คือเก่า แต่ก็เฮาก็บ่ได้อยู่ประจำ ยังบ่ได้ค่อยอยู่ปานใดก็เลยบ่ได้แปลนปานใด คันสิเฮาสิกวดก็ค่าไม้ค่าตอกหลายอย่างเพราะว่าม้างเฮือนหลังเก่า เออ เอาเข้าใจหั่นแหละ แผ่นลบเนี่ยมาเต็งไว้กับตัวสั่นก็ได้
โอ้คืออะไรง่ายพี่น้องเอ้ย
เมื่อยเนาะ เอาแผ่นลบออกก่อนบ่
เห็นรถปะ
เอาไปไว้น้ำตัวสั่นก็ได้แผ่นลบนะ
นี่แหละ เอาไว้ยาวสักทีเลยเนาะ
แม่
สุดบ่
ชุดปะ
สุดออกมาหอดทางพี่แล้วข่อยว่า
ได้อยู่
ได้อยู่ระมัดระวังเอาอะไรเด็กน้อยก็ได้
โอเค
เออ
ยอดมาเนี่ย
เอาขึ้นเทิงบ่ได้ตัวนี้น้อยเนาะ
บ่ได้บ่ได้ยาว
เพราะว่า ตัวนี้นะสียาวกว่าตัวนั้นพี่น้องเอ้ยตัวมุงเกยเด้อันนี้ก็สิเป็นทางเกยนี่บ่ยาวแต่มุงทางขึ้นใหญ่นะมันสิยาว
พอ
จึงได้
เมื่อย
ยังอยู่6แผ่นพุ่นหาก็เอามาสองห่านอ้ายเพิ่นจะไปเยี่ยมเมืองแว่น ยัน หน้าเปลี่ยนสีบ่
เท่าไหร่12บ่
บ่8แผ่น
8
เอาไปแล้วสองยัง6บัดนี้ อีก3เที่ยวเบิดเจ้า เที่ยวละ2แผ่น ให้เพิ่นอยู่ใกล้เอิ้นมาซอยเลยพี่น้อง บ่ได้เว้าหลายความเปิดกล้องใช้เอิ้นเพิ่นเลย บ่เก้านี่
แต่บ่มีอาจารย์ให้เอามาบ่ได้เลยนี่ซะเลยเลย
บ่มีสิทธิ์ดอกข่อยบอกอยู่ข่อยบอกแกอยู่
แย่
บ่มีสิทธิ์ว่าสิเอาคนเดียวได้น้อย
สองแผ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นสังกะสีธรรมดาได้คันสังกะสีธรรมดานะเอาได้อยู่ดอกผู้เดียว
หนาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่หนา
ทั้งหนาทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้
แม่น
กว้างก็กว้างเม็ดปลายพุ่น
ทั้งยาวทั้งขาวอีกเนาะ
เอาขาวทั้งเท่ว่ะเอ้า
<laughs> เข้ากันคักปานยังเนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่ว่าซั่น
เป็นเสียงเพลงไปเลยเนาะ
แม่น
ทั้งสีขาวนี่สิเป็นทั้งพื้นพี่น้องเอ้ยทั้งเทิงเพิ่นสิเป็นสีแดงซ้ำ
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวนะ
โอ้ได้บ่เนาะ
ยกขึ้นก็จากอ้วยยกขึ้น ยกข้างนี้พี่ติ
ยากเลยพี่น้องเอ้ย
ตบปะตบ
ใช่ อย่ามาลูกอย่ามา
ออกเลยลูกเด้อพ่อสิเข้าไปออกไว้ไว้ลูกออกไว้ ทางเอ้ย พี่รอดเข้ามานะแม่พี่มา รอดเข้ามารอดเข้ามา เออ เอาอ้อยแบบนี้
ถอยหลังคือเก่า
คือเก่าย่างถอยหลังคือเก่าเจ้า พุ่น ตัวพี่น้องเอ้ย ยาวอะลีนี่พี่ทางข่อยสิย่างลัดทางนี้เด้อบัด ยังอีกอยู่ลูกเอ้ยยังอีก4แผ่นแล้ว แต่ละแผ่นนะขนาดกว้างนะเมตรปลายพี่น้อง ขนาดยาว6เมตรปลายตัว
แพ้อะไรกันนั่นแล้วเนาะอาจารย์
เมตรปลายเมตรเช้าบอกคือจีเพิ่น เมตรหนึ่งกับ20เซนบ่ เพื่อเขาเลื่อมใช่กันดิ มีไหมหันเด้อ พุ่น
โอเคพ่อ นี่ก็ได้นะ ตัดออกบ่ได้บาดนี้ เนาะ ฮอตฮอต
เฮืออะไรขย่อยเลยเนาะ
แม่น
<laughs> พูดลูกสาวละเพิ่นก็นับเบิ่งเลยยังเหลือจักแผ่นลูกละ
เป็นบ่
นับเป็นบ่เหลือจักแผ่นนะ ฮะ สี่แผ่นบ่
เออ
โดยเลยลูก
จ้าจ้า
เดี๋ยวสี่แผ่นจ้ะลูกละ
แต่สีเพ
สิเบิดแล้วจ้ะ
ไปแล้ว
ขอกงัวได้อพี่น้องกันนี่ก็ได้
เหลือสองเที่ยวพี่น้องเอ้ย
ของงัวเลย
เหลือสองเที่ยวอยู่พี่น้องเนาะ
ของงัว
เที่ยวละ
ขอกงัวเพิ่
ดิ
สองแผ่น
นเป็นขอกงัวเพิ่นก็เลยเห็นขี้งัวนำ
ยังบ่แม่นง่ายพี่น้องเนาะ
เดียวบ่ได้บ่
เสมอก่อนโว้เธอเดียวสิได้บ่ไอ้
บ่ไหวแล้วเนาะอันนี้นะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาสองเทื่อ
บ่ไหว
ต้องแค่นั้นแหละ
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยมันก็มีไอ้ตาลมาซอยน้ำมันนี่พี่น้องเอ้ย อ๊อบ
ออกออกลูกหละออกเจ้า ลูกก็มานำพี่น้องเอ้ยแม่มาอยู่ใส่ก็มานำ
ปืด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 มา เปลี่ยนมาพี่ มาเลย
โตปะโต เอ้า เพื่อสิอ้อยพี่น้องเอ้ย
นั่งซับแพทย์ไว้แล้วนะ
มาอีกเที่ยวนี้ก็เบิด
มืด ไม่นั่งสับแพทย์คุยใช้ว่าพุทธ หนาแม่นั่งสับแพทย์อยู่ได้อันนี้นะ แม่
มีน้ำใจพี่น้องเอ้ยมาซอยกัน
สับแพทย์ แม่มันแพทย์แม่นั่งสับแพทย์
พูดละ ถอยหลังเลยบอกว่ายัง ป่านนั้นเจ้าคิดสิเอามาคนเดียวเอามาพอได้ดอก
เซไปเลย อันนี้ก็ยากนะเนาะอันนี้ก็ได้โอ้ย มันยังตัดบ่
จังได้ชาเมื่อยมาใหม่
อ่ะ โอเคบาทนี่พี่น้องบาทสุดท้ายบาทนี่เนาะ รอบสุด
ออกเด้อลูกออกไว้รอบทำไม
ปุ๊บ
โต
ซ้ำเครื่องบินพี่น้องเอ้ย
รอบสุดท้าย
สับพอดีซ้ำครับเครื่องบินเลยเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเด้อไปเด้อ
เดี๋ยวอ้ายเพิ่นท่านได้จับ ออกไปไกลๆเด้อลูกเอ้ย
ครับเอาดีๆ
ไป
โอเคเลยเนาะ
บ้าบ้าพาน้องออกไกลๆบ้าพาน้องออก
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งขาวทั้งเทพว่ะ
แล้ว เตะไม่บาด
ตำปกตูแล้ว
โอ้เก่งเก่งแท้บาทนี่
อันนี้ หามันนี่หัวแล้วเก่งแล้วเนาะ ยังไปตำไม้อีกโอ้เก่งกะลีสินะ
อ๊บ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 
ตามหลังทุกคนเลยรอบสุดท้าย
แต่ถอยหลังมาเลยได้เลยถอยเลยเนาะถ้าตะเกียร์ถอย
มีข้างกันยากเนาะ
นั่น
แคบ
หนทางกับหนทางแคบพี่น้องเอ้ยผู้ดี
แต่พอดีได้ยอดไหนตาลมันนี่พี่น้องเนาะได้ยอดทั้งบาวตาลพอนั่นแหละ
สังกะสี โดย
อ๋อแต่ผมมีไอ้พอดีมันนี่แย่เลยมันใส่เลยนะมันนี่เนาะ
บริวาแต่แย่บริย่อเลยมันนี่
มันยอดเลยโอ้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 
อยู่บนเก้าเลยแหละ
ไว้ก่อน
อันนี้ก็บ่แม่นสิราคาถูกๆได้เพื่อสิได้อันนี้ก็ได้
ได้ปะถอยมา
เป็นหมื่นเบิดเป็นหมื่นปลายผู้ได้อย่างได้นี่
ได้ มาไปเลยโย่โย่โย่ชนเราชนเรา
เยอะๆๆ
ปุ๊บเรียบร้อย
คันถึกห้อมเพิ่นนี่ก็บ่ยากเนาะ
ปั๊บ สุดยอด เจ๊เจ๊พี่น้อย
ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
รอบสุดท้ายอ่ะผมขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจขอบใจบ่าวเก้ากัน
ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อไอ้ขอบคุณขอบใจหลายๆ
ขอบใจ
เดี๋ยวไปซื้อเอ็มน้อยมาเรียกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
เลย
ตัวบานนี่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าเขาจนหน้าแดงเป้งๆพี่น้องเฮืออะไรขย้อย เปียกจนเบิดพี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกาสำหรับคลิปนี้ทางว่าเซฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าเก้าหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกา เป็นกำลังใจทางว่าเก้าแน่จังใดกับฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์มาทางว่าเก้าแน่พี่น้องเนาะมีความคิดความเห็นจังใดกับพี่น้องตอนนี้ทางว่าเก้าก็ต้องรอ แผ่นไม้โซล่าพี่น้องยังบ่ได้ขึ้นหลังคาเอาหลังคามาไว้กองไว้พี่น้องเพื่อบ่ให้งัวมันยังมาเหยียบไปเลยพี่น้องเนาะจะมันหักจะมันเพเพื่อจะได้มากกับบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็จะได้ล่ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าต้องขอขอบบุญและขอบพระคุณทาง FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชม แต่ต้นละจนจบ ละบ่ข้ามโฆษณา ขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าก็เว้าไวๆ แน่ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ <laughs> เหงื่อไหลไคลย้อย เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย ก่อนล่ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไป ทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง สบายดี ลาไปแล้วพี่น้อง